ปึ๊บ ช้ายาวๆ
อุ้ยดอกพันกว่าเลยวะ นั่นเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
โอ้
ใช่ไหมไม่รู้
ช่วย
โอเคเริ่ม
สวัสดีครับมาพบกับพี่นุ้และพี่ส้มจุกใน DooNoob Channel วันนี้เราอยู่กันในเกม EldenRing กดไลค์เป็นกำลังใจหรือกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ อ่ะสังเกตมุมซ้ายบนไหม SP หมดหลอดเลยหลังจากที่เราทำคลิปก่อนหน้านี้ใช้คาถาแม่งหมดเกลี้ยงเลยดูดิเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าทุ่มเทเพื่อท่านผู้ชม
มี เกาหัวด้วยดูเฮ้ยเฮ้ย เกาหัวไม่พอกูขอเกาตูดด้วยได้ไหม
เออ ก็ตัวนี้คือไม่มีม้า
<laughs> คราวนี้เนี่ยเอ้ย เราสัญญาไว้ว่าเราจะไปหาคาถาที่มันดีขึ้นใช่ไหมพี่ส้มจุกก็ไปได้มาแล้วเดี๋ยวพี่นุก็จะวิ่งไปเอามั่ง
นะ ไป
คราวนี้เนี่ย เราจะเริ่มจากเมืองใต้ดิน ซึ่งนี่มันคือป่าพูดถามว่าเฮ้ยเราจะมายังไงป่าพูดถ้าใครอยากรู้ว่าป่าพูดยังไงก็ย้อนไปดูคลิปวิดีโอแลนนี่นะ quest แลนนี่ที่ทำไว้แล้วเนี่ยมันมีมาถึงตรงป่าพูดแบบพระบุรุษพรนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่าฮะ ครับ
ปั๊บ เราจะ speedrun ไปเลยนะ ยาวๆ
ป่าพูดเนี่ยพูดถึงแล้วตามที่เราไปเอาแลนนี่เนี่ยโอ้โหผ่านไม่รู้จะกี่ด่านเลยนะ
เนี่ยเห็นไหม
นั่นหมายความว่าต้องมีเลเวลติดตัวมาระดับหนึ่งเนาะ
โอเคประมาณนั้น
มันก็จะลำบากนะโอเควิ่งเลย
เนี่ยตรงนี้เห็นไหม
ไอ้ม้า
ปึ๊บ มายาวๆแล้วเราจะไปตรงไหนเดี๋ยวชี้ให้ดูก่อนเราจะไปตรงนี้ก่อน
อ่ามาเป็นซอกเป็นซอก
ใครเนี่ยร้องเพลงอยู่ตรงนี้ฮะ เดอะสตาร์เหรอเดอะวอยซ์เหรอ
อยู่ตี อยู่ตีเขานะเขาเสียงดีนะ
เดอะวอยซ์เหรอ เราก็จะไปตรงนี้
แต่แดมแต่แดมแต่แดมนะแต่แดมแต่แดมแต่แดมใช่ทางนี้หรือเปล่า
เฮ้ยมันต้องขึ้นข้างบน
ไม่ใช่ต้องเออเลาะซ้ายไปอย่างนั้นแหละถูกต้อง
แล้วก็มานี่
ถูกต้องผ่านเด็กไปนั่นแหละ
โอเค
เลาะซ้ายไป
สังเกตให้ดีเหมือนจะไปไม่ได้แต่ตรงนี้มันมีทางให้เดิน
นี่ จริงๆมันโดดลงได้ครับ โป๊ะ อ่า
ปึ๊บ แล้วเราก็ไป
ลอดซุ้มไป
เราสมนะ speedrun นะ แต่ไม่รู้ว่าจะลงจากม้าตรงไหนก็ไม่รู้
ลอดซุ้มไป ยังไม่ถึงจ้า
ตรงนี้มีพรใครที่มาถึงตรงนี้ก็เปิดพรให้เรียบร้อย
ออกขวาจ้า
ก็ไปต่อ โอเคข้างล่างนี้เราจะไม่เก็บของอะไรให้ดูนะครับ
อ่าฮะ
เอาเฮ้ย
เอาไปขวาทางนี้เอาของ
ตอนนี้เอาของ
ใช่ต้องไปขวา
โอเค
ทางขวาเนี่ยก็โดด double นะโดดสองที เพื่อที่จะเข้าประตูใช่เข้าประตูเนี่ยถูกแล้วเมื่อกี้ถูกแล้ว
จริงดิ อ๋อไม่จะบอกว่าจริงอ่ะพี่หนูมาตรงนี้
เหรอ
ใช่
แล้วเข้าทางนู้นเหรอ
ใช่
โอ้ยโหแล้วเนี่ยปกติเข้าทางนู้นกันคนทั่วไปอ่ะ
เฮ้ย
นี่คนไม่ปกติแล้ว
จริงไง
มาทางนี้ตรงนี้ก็วิ่งเลยได้ตรงนี้วิ่งได้เลย
อ่ะ วิ่งเลย วิ่งกระจายครับ
เออวิ่งกระจายเพราะมันจะมีมันค่อนข้างเยอะ
ตัวเยอะนะตัวเยอะเลย เยอะเลยล่ะ
ใช่ต้องวิ่งเลยออกซ้ายไปแล้วป่ะ
ซ้ายซ้าย ซ้ายแล้วก็ซ้าย
ซ้ายไปขวาซ้าย เออต้องซ้ายนี่ซ้ายไปนี่นะครับ ให้สังเกตดูมีน้ำตกหลังน้ำตกเนี่ย
แล้วไป ตรงนี้ไปไงต่อ
ที่มันหลังน้ำตกเลย ถ้าไม่ผิดถูกป่ะมันจะมีทางไป อ๋อนี่เอาเท้าเอาเท้าของโอเคช่างมันไป
ไม่ใช่
ม้วนออกไปก่อน ออกไปทางออกทาง ซ้ายเราออกทางระเบียงว่ะ
ระเบียงระเบียง
ระเบียงออกซ้ายมานี่แหละขึ้นนี่ไปปื๊ด
นี่ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเจอบอสเป็นบอสอะไรนะกากอยสองตัวเว้ย
ข้ากก้อยสองตัวโชว์
เออซึ่งเราก็ตีกากอยสองตัวปุ๊บ
ทำอะไรโชว์ให้เขาดูว่าตี
สมมติว่าตายแล้ว
โอ้โห
สมมติว่าตายแล้วเอ้ยต้องสองตัวก็ต้องสองที
เอฟเฟก สองทีโอเค
โอเคไป
แล้ววิ่งให้สุดซอย
สุดซอยนะ
วิ่งสุดซอยเจออะไร
เจอพร
อ่า
เจอพรก่อน
มีพอด้วยเหรอวะ
เออพรจ๋าพรอยู่นี่
โอ้ย
อย่าบอกว่ายังไม่ได้เปิด
สงสัย
ชิบหาย <laughs> แล้วคราวนี้มันมีโลงศพตรงนี้เห็นป่ะ
<laughs> เออใจร้อนเนี่ยขึ้นลงก่อน
เออซึ่งไอ้ตรงโลงศพเนี่ยมันจะพาเราว้าไปที่อื่น
มันจะไปที่เป็นเหมือนกระสวยอวกาศขึ้นข้างบนนะ
ตรงนี้ขออนุญาตข้าม cutscene ไปเลยนะคลิปจะได้ไม่ยาว
เราจะไม่ spoil ว่ามันออกมาเป็นรูปแบบไหนแล้วกันให้ไปดูเอาเองนะจ๊ะให้รู้ว่ากระสวยอวกาศมันทำงานยังไงแล้วกัน
โอเค
โอเคแล้วมันโผล่ไหนกดข้ามอีกกดข้ามอีก
คือบอกเลยนะ
กดข้ามอีก
อ่ะเรามาถึงตรงนี้แล้ว
อ่าใช่
ตรงนี้มีพรก็เปิดพรให้เรียบร้อยแล้วก็ขี่ม้าได้นะโซนนี้
ไปเปิดพรก่อน พอพรเสร็จปุ๊บออกมาทางนี้ปุ๊บ พอขึ้นฝั่งเสร็จปั๊บให้ดูกิ่งใหญ่ๆที่สุดทางนี้ ดึกนี่แหละครับขึ้นกิ่งใหญ่ไป exactly ถูกต้องแล้วไปเลย ดุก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 นั่นแหละ แล้วมันจะให้โดดเข้าตรงนี้ด้านซ้ายมือนี้นั่นแหละครับ ยกโดดเลยชัวร์ นั่นแหละ แลน
สวย
แล้วข้างหน้าเนี่ยมีอะไร
เพียบ
จะหนีหรือจะสู้
บอกเลยว่า speedrun ครับ
โอเค
เลือกพรก่อนดิ
อ่า
โอ๊ยกิ้งทีหนึ่ง
ปั๊บ
ปรึ้งเราก็นั่งพักกันเรียบร้อย
แล้วเรา อย่าลืมใครที่มาครั้งแรกนั่งพักด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้ต่อมันมาหรือเปล่าไอ้ต่ออ่ะ
เออต่อมาเปล่า
เนี่ยแต่อาจจะตามมาก็ได้ โอเคไงต่อแล้วก็ออกทางขวา
ไปขี่ม้า
เรียบ
เรียบ
น้ำตก น้ำซาวข้าวไป
เหรอ เฮ้ยตรงนี้นะมันมีแผนที่ด้วยเดี๋ยวพาวนไปดู
น้ำนม อ๋อ
ใครที่มาครั้งแรก
โอเคโอเค ตรงตรงไปเลยตรงเข้าอุโมงค์
เข้าไป เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
ไอ้ตัวนี้แหละ
นี่แผนที่มันอยู่ตรงนี้นะใครที่มาเอาได้เลยนะ
เนี่ยเข้าเอามองตรงนี้
แต่ว่าเราจะไม่
เสร็จปั๊บ เห็นหอคอยข้างบนข้างขวามือไหม
เห็นแต่ว่าข้างหน้ามีพรเราจะไปเอาพรก่อน
อ่า โอเค
นี่ เราแวะเอาแผนที่ปุ๊บเราก็มาที่พรนี้อีกพรหนึ่งปุ๊บแล้วเราก็นั่งให้เรียบร้อย
แวบนั่งเสร็จปั๊บ แล้วคราวนี้ลองแหงนดูแหงนดูแหงนเข้าไปนั่นด้านหลังด้านหลังเห็นไหมด้านหลังอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นคือจุดที่เราต้องไป
นั่นแหละนะ โอเค
ข้างบนเห็นไหมที่มันมีไอ้สามตัวสี่ตัวอยู่เนี่ย
อ๋อเราต้อง
วิธีการขึ้นนะ
อ๋อ
ต้องขึ้นต้นไม้ หากิ่งไหนที่ถนัดขึ้นได้เลยก็ไต่กิ่งมาขึ้นไปอยู่ขวามือมั้งน่าจะเป็นขวามือเห็นไหมมันเนี่ยตรงนั้นแหละ
ต้นไม้ โอ้เราก็ต้องยิงมันตลอดทางเลยใช่ไหม
จริงๆควรจะยิงเพราะว่า มัน safe กว่า มันพ่นไกลมากเลยนะ ซึ่ง ใช้สายฟ้าปาจะง่ายกว่า
โอ้ สายฟ้าปลาจะง่ายกว่าโอเค
อืมสายฟ้าจิ้มเลย
ถ้างั้นเราก็จะขออนุญาตเปลี่ยนอาวุธนิดนึง มา
งืด ว่าก็ให้เรียบร้อยขึ้นเลยครับ
เมื่อกี้มันขี่ม้าได้ใช่ไหม
ไปเลย มึง โอ้โหอย่าขี่เลยเชื่อกู แม่งจะล่วงเอาไปนั่นแหละ เห็นเห็นไอ้ตัวแดงๆอยู่ตรงไหนก็ไปตรงนั้นแหละเพราะเส้นทางมันไฟบังคับ
ตัวเลย โอเค
เออ เราจะไปทางโน้นเราต้องออกขวาก่อนมั้งเราจะไม่ผิด ใช่ไหมไม่รู้
ชวงคาถาองค์ชายมรณะ
ฮ่า นี่แหละไหนดู status สิ
แม่ เป็นคาถาที่น่าจะเข้าท่าอยู่นะลองเทียบกันกับอันนี้สิ นี่ เอ๊ะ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 เห็นไหมมันแรงขึ้นจริงๆเห็นไหม
149 โอ้ 180เลยเป็นไง
อ่ะเดี๋ยวเราไปตีบวกกันแล้วเดี๋ยวมาชมกันตอนเราเอาไปตีบอลโอเค
โอเค
โอเคได้คาถามาแล้วไปตีบวกมาเรียบร้อยแล้วโอ้โหมีหัวอัมพันธ์ด้วยนะ
ไหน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 ขอชมหน่อยขอชมหน่อย่
เออดูดิ แม มีหัวอัมพันธ์ที่อยู่ในมันเหมือนเป็นแบบ เหมือนรากไม้อ่ะแล้วมีอำพันธ์อ่ะ
อันนี้คิดถึงเรื่องไม่ไอ้เนี่ยบอกว่าเหมือนแม่งเหมือนบัวคาร์ฟอ่ะ
จูราสสิกพาร์คอ่ะ
เหมือนบัวคาร์ฟไม่ใช่มันเหมือนไอ้พวกเมด
เออ
วิสาดใช้อะไรเงี้ยเลยนะ
อ่ะคราวนี้เนี่ยอุปกรณ์ที่กูใช้มีอะไรบ้างก็คือนี่กูใช้ เสริมพลังคาถามนตราทักษะต่อสู้แบบชาร์จของก็อดฟรีนะภาพเหมือนก็อดฟรีจะช่วยให้มันแรงขึ้น แล้วก็ความรุนแรงมนตราจริงๆไอ้ตรงเนี้ยไม่ได้ใช้นะ
อ่า อันนี้ไม่ได้ใช้
เออถ้าเราจะเปลี่ยน
เพราะว่ามันเป็นคาถา
ใช่
ต่อสู้ไม่ได้ใช้เอาออก
ความเร็วนี่เดี๋ยวเราไปหาเครื่องรางที่มันช่วยให้ตีมนตราคาถาแรงขึ้นก็คืออันนี้หนึ่งอัน
อันบนอันบนอันบน นี่แหละ
แล้วก็
อันล่างอันล่าง
ปึ๊บลด AP ในการใช้ทักษะต่อสู้เนี่ยอันนี้ก็ดี
แต่เราไม่เป็นไรเราทดสอบเราต้องการความ
อ่า
damage
แต่ว่ามันเป็นคาถาไงมันไม่ใช่ทักษะต่อสู้นะ โอเค
อันนี้เป็นน่าจะแถวๆข้างล่างเนี่ยจะมีอันว่าล่างๆมีอันหนึ่งอะ
เนี่ยมันก็จะมีเนี่ยเพิ่มความฉลาดเนี่ยหนึ่งอันที่ถ้าเราจะเอาไปอัดให้มันแรงขึ้นนะ
ก็แต่แรงขึ้นเยอะเหมือนนะเมื่อกี้ลองดูดิ
เอออ่ะก็เอานี้แหละ
อ่า
ใส่ความฉลาดเข้าไป ใช่ไหมแล้วก็เพิ่มความแรง
เราดูเราโดนล่างนี้อันล่างมีอะไรกัน มันเป็นอุกกาบาตใช่ไหมมันเป็นสายไหนอ่ะ
ใช่ นั่นสิ
อืม
ไม่เป็นไร
กบเสียงอ่ะไม่เกี่ยวแล้วข้างบนแล้วข้างบนแล้ว
เรา ได้นี่แล้ว
ไปข้างบนเลยที
ความรุนแรงเนี่ย
โอเคงั้นเจ็บที่แค่นี้ก็เต็มที่แล้ว
เห็นไหม แล้วเพิ่มความฉลาดนี่
อ่าไปดู
คือสุดๆแล้วอ่ะ
น้ำไปดูน้ำไปดูน้ำน้ำน้ำ
น้ำที่เราใช้ เราก็ใช้เป็นเพิ่มพลังโจมตีเวทชั่วคราว
สายฟ้าไม่ได้ใช้แล้วเอาออกเลย
เออ
เอาสายฟ้าออกเอาใส่นั่นดีกว่า มันจะมี ช่วยไอ้อะไรนะเกี่ยวกับเวทอันนึงใช่ไหม
อ่ะฮะเออน้ำอมฤต เราใช้
นั่นแล้วออก
เราจะสายฟ้าออกแล้วเราเอาสายใส่ดี
เพิ่มความ อะไรนะข้างล่างข้างล่างมีไหมข้างล่างมีไหมไอ้สีน้ำเงินน้ำเงินนั่นคืออะไร
ปึ๊บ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  เฮ้ยนี่ไง
ไม่ใช่
นี่ไงชาร์จแบบฟินๆเลยบอกเลยถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวนี้กินปุ๊บเนี่ย15วินะเราใช้แบบชาร์จเต็มๆอ่ะอันนี้สำคัญมากเดี๋ยวคอยดู
เออเออลอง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 
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู อ่ะ คือแบบเต็มๆเลยมันๆเลย
เอาวาวเอาวาวไหมวงกันวาวอะไรไหมปั๊บป๊บอะไรไหม
โกลเด้นวาวก่อนเนาะ อ่ะโกลเด้นวาวก่อนนะ
มีอันกินไหมผักป๊อกคุริป๊อกกินไหม
อ่า เฮ้ยไม่ต้องป๊อกแล้วเออนี่
เหรอ
แล้วก็เราก็จะทำการกินน้ำอมฤตก่อน
โอ้
หลังจากนั้นเราก็ใส่เลยนะครับ ปึ๊บ ชาร์จยาว
อุ้ยดอกพันกว่าเลยว่ะ อุ้ยแรงจัดอะ
ๆเห็นไหม
หมดแล้วแล้วอะ แล้วพลังเอฟพีไม่ลดเลยอะ เจ้า เฮ้ย พีพีเปล่าวะ
<laughs> เห็นไหมพอกินน้ำไอ้อมฤตที่แบบเราช่วยลด HP ที่เราจะทำให้เราชาร์จได้นานขึ้นนะ
โหถ้าเกิดพวก เล่นสายอินนี่ไม่ขี้แตกเต็มกางเกงเหรอวะเนี่ย
ใช่น่าจะขี้แตกเต็มเกงอ่ะต้องใช้ผ้าอ้อมแล้วต้องนุ่งผ้าอ้อมทำไปเล่นแล้วเนี่ย
<laughs> จริง เออสงสัยเราต้องแบบว่าใช้แพมเพิร์สแล้วอ่ะเฮ้ย
เออประมาณนั้นแหละเฮ้ยมันมีตัวไหนแรงๆเอาไปลองดูสักหน่อยไหม
เว้ย สายกูนี่แม่งไม่ได้เลยโดนแค่นี้แค่ลูกเม็ดเดียวกูก็ตายแล้วนี่โหมาออกมากี่เม็ดแล้วนะ
เออเมื่อกี้เม็ดละ2,000อ่ะโดน2เม็ดก็จบแล้วอ่ะ
ไปไหนไหนไหนแล้ว PVP แม่งเลยไหม
เออโอ้โหเดี๋ยวเอาเป็นว่าไว้ทำคอนเทนต์กันต่อแล้วกันว่าจะไปหาอะไรเนาะสำหรับวันนี้
เออ
ก็ขอลาไปเท่านี้ใครที่เห็นแล้วเฮ้ยมีประโยชน์น่าเอาก็ไปเอาตามคลิปได้เลยนะมันเป็นของที่เอ้ยน่าสนใจอ่ะทั้งตัวคาถาตัวนี้นะครับแล้วก็ของที่เอามาเพิ่มน้ำอมฤตหรือเครื่องรางต่างๆรวมถึงคาถา
อืม หรือถ้าเกิดใครเป็นสายเวท
อ่ะ
จริงๆเนี่ยมีอะไรแนะนำพี่ส้มจุกพี่นูบได้เลยนะว่าเฮ้ยจริงๆนะพี่คาถาอันนี้เจ๋งกว่านะอะไรเงี้ยบอกได้เลยเพราะเราจะได้
เออ เม้นมาเลยเม้นเลยเม้น
ถือว่าเป็นการ
นะเม้นมาใต้คลิปเลย
แชร์กันแชร์กันใช่ โอเคงั้นเดี๋ยวไง พี่นูบกับพี่ส้มจุกขอลาไปก่อนนะครับ
ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ